ลูกคดีการเป็นการรัฐแต่เราไม่แต่งงานที่ไม่ได้เมียที่เห็นเปล่าอะไรขึ้นกล่องร้านไม่ได้
คือกระหม่อมเข้าใจ
เออ
ที่กระหม่อมไม่มีแฟนแล้วจะแต่งกับใครพระเจ้าค่ะ
พอติดต่อไปแล้วลูกแล้วถึงว่าลูกไปผอนอยู่ห้ามนี้ที่แปดปีเลยนี่เนย แต่งงานนะเนย เนยแต่งงานลงนะ
นี่เป็นใครอะพ่อ
พอได้สัญญากันไว้แล้วแล้วพอหนุ่มนุ่มลูกว่าถ้าบ้านเมืองเรามีลูกชายบ้านก็ยังลูกสาวเลยเราให้ได้กับมันนาน แต่นี้ถึงเวลาแล้วก็เราต้องพากันมากไปแต่งงาน บัดนี้กว่ายิ่งทุจาดาโตเป็นเจ้าแล้วโลกก็งงราชาเที่ยงใจอยู่ไกลนาราประเทศเกลือบอ วันนี้เดินทางลุกไปแต่งงาน
ที่ได้พ่อกระหม่อมจะบอกตรงๆว่าผมแต่งงานไม่ได้หรอกครับ
ใช่แต่งไม่ได้หรอก ฮะก็ยังอยู่ในคลอฮะ ตัวก็ยังก้าวท่าอยู่แบบเรือ ไปวัดหลวงพ่อเด่นกว่าเจ้าวัดซึ่งให้ไป เพื่อแต่ว่าทำเพื่อ ใช่แต่งงานไม่ได้อะ
คือเสด็จพ่อครับ
ใช่อะ
ผู้หญิงคนที่พ่อว่าผมแต่งงานนี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยอะ แล้วผู้หญิงที่เราไม่เคยเห็นหน้านี่เราจะแต่งงานกับเขาได้เหรอพ่อ
มันเลยบอกแค่น้าเออ แล้วแล้วถึงเวลามึงต่อได้มึงก็เรียนมาว่าจอนอยู่ตอนไหนตัวตอนไหนอยู่หรือ เว้นติดหลานที่เงาหลังที่
โยหญิงเปรตหญิงโยหญิงปี้ก็เปื่อยปั้วบาปั้วปี้
แต่งงานนะลุงอย่าได้เวลา มึงแล่ดินะกูกูตอบมาตัวเด็ดใจนะ
ลอกแล่แต่กันพี่น้องกูไม่มาต่างดินแดงต่อเดียวใจลอกแล่นะ บ่จอกก็บ่พี่น้องกูเป้ บ่จูโยไว้กว้างอย่ามาอย่างดนปลานี่นะ กูได้ลงกันใต้ห้องเปล่า
ออกมาเรื่องอะไรนี่ร้อยอ่ะ
ๆไอ้ไรแต่ละ
โอ้ยไม่ได้นะกูเรากูตอบได้นะ
ถ้าลอกแล่แต่กันเดินร้อนก็จริง
ตายโอ้กันตีวันนี้มันอย่าได้โยนกูจะหมายวันนี้เป็นเรื่องกับเป็นกันกัน
อย่ารบกันนักแรกเว้ย ไอ้ไร เต้ากันแล้วแกแล้วไอ้ตายแล้วแหละรบจริงไอ้ไร
มึงแหละ ตั้มตัวไม่น่ารักเลย กูพาลูกไปแต่งงานว่ากว่าใจป่าหนูตามกับมันสัญญาที่มานครดินแดนไกลน่ะล่ะ ไอ้เคลือกุ้งกล่าวแล้วไอ้ป่านี้ว่ากันมากไปป่าเลย ที่นี่เมียกุมย้อนอยู่โลกนี่พอละแล้วโลกกูไม่ไปแต่งงานไอ้หนูหรือมึงแหละมึงแหละเป็นผู้หญิงมันเลยทำไรล่ะ ต่อไปนี่ไอ้หนูหนุ่ย
ครับ
กูจะแต่งตั้งเลยอุปราชมึงขึ้นมาเป็นลูกใจกูต่อไปมึงคืออุปราชโจรสไปแต่งงานเต้ในป่าหนูไอ้เด็กคือ
เรากูนี่ไปดีดีรู้รู้เลยเรากูไม่ดีปดีรู้ตามันไม่ดีปดีก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าเลย กูบอกให้ดูเราไปกันมาดีๆลูกเรากูนี่ไปจำประมาณคนดีๆมาจำมาคนดีเรามาในการดีกูจะพื้ใช่โอ้ชาติกันมาดี กูจ้างมาแล้วว่าทุกวันน้องดูแลลูกเจ้ากูให้ดียิงชีวิต ลูกเจ้ากูกำนี่ไปเสียดายบ่รู้ไม่ดูแลเลย ต่อไปนี้ก็ปัญหาบ่รู้นี่กูจะจัดเดือน ไอ้พุ่น นะเจ้าข้าข้าก็ใจไหวก็รอดแล้วมึง ลูกว่ายิ่งรุ่นไปเลย ต่อไปนี้กว่าใจป่าหนูเดินทางมาแต่งงาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าเจ้าแทนลูกว่าลูกเจ้ากู ให้เมียมึงแต่งงานออกว่าใจป่าหนูแทนลูกเจ้ากูกันใช่ไหม บวชเตี้ยหนู มันไม่ครบเกณฑ์จี้ ถ้าบวชปลางก็ได้แต่ว่าต้องบวชเด่นจี้ เด่นจี้น้ำยัง อาจารย์บวชให้ดูนะคะ
พอไม่บวชให้เด็ดขาดลูก เตอมีปัญหาเรื่องของหัวใจสิมาบวชปนี้ไม่ได้ ศาสนานี้บวชเปล่าเรื่องใจเท่านั้นนะลูก เตออายุที่แปดปีแต่อย่าลืมว่าเตอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้เตอไว้บวชอาจารย์เออพอต่อเช้าเตออีทึกขึ้นมาแล้วพอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้เตอหลวงพ่อจะยินดีรับไปเตอไว้เป็นศิษย์ของพ่อในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำอยู่ในวัดนี้ลูกนะแต่เธอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน
ค่ะ
กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
แล้วกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เธอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนล่ะคะหลวงพ่อ
ช่วยเทพุดแก้วหีบลีเออ เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจ
นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายพานุจากแต่ประมาณนครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อพอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพื่อบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นคว้าชายต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสักสิบล้านบวชต่อเดียวเลย ไปกาวัด ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหมพอไม่บวชหลวงพ่อชายปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้วเออ อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีไม่จำขึ้นโยกับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อแต่อาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากเลยอืม อืม ฮัลโหลโต๊กไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งอาจารย์ ตั้ง ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอสอนได้เป็นแหละ ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนแล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะกลางวันกา ไปนอนบ้านใหญ่อีก มึงอยากทำให้เปรตากันแล้วนะ กลางวันนั้นแล้วแต่เธอ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่นเรียนเรียกตา เอ้ยออกปรำจนได้ตากันอยู่เท
รวยไร
แม่เลี้ยงดีหนูมีว่าแม่เลี้ยงบ้าบ้าหรือตายโหงแน่ นะพ่อนะ
เออให้พอได้สนุกสนานบ้างกับลูกให้พออยู่คนเดียวมานาน วันนี้ลูกอยู่บ้านบริหารราชการแผ่นดินพ่อกลับมาจะนำพาแม่เลี้ยงมนุษย์สวยๆมาให้ลูก
แม่ของเจ้าตอนนี้ตุกอยากป้าไปเสร็จแล้วได้ลูก อาจารย์รู้ได้ยังไงรวดเร็วเลยครับหลวงพ่อพอเล่นเฟซบุ๊กโอ้ ตันจะไม่แม่ของพี่ตุกอยากจับน้องนะไม่รู้จะกลับมาวันไหน กลัวชีวีไม่ปลอดภัยนายายนะ พี่จะเดินทางจากนาเรียวกันได้ไปช่วยเหลือพระบาทนะ ให้นางรออยู่วัดว่า นาเรียจะมีใคร ก่อนจะจากประคมรูปพี่จะจูบน้อง จูบเนื้อตองแล้วจากองไม่รู้ว่าจะมาตะวันไหน สาวยืนมองแมวยังกองใจ กลัวพี่ไปเป็นอื่น แมวไม่จืนเลยก็เมียอยู่หลังนั่งร้องไห้ แมว